อ้นนะคะที่รับจี้ไฝ เหตุผลที่มารับจี้ไฝเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองกินเจตลอดชีวิตตั้งปณิธานเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะอธิบายเกี่ยวกับไฝนะคะ ไฝถ้ามีไฝตรงหน้าผากเป็นไฝวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาออก ดังนั้นเก็บไว้ตลอดชีวิต ผลกระทบ ถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจเพื่อถวาย ให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไฝดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นไฝวาสนา นะคะ ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ย วาสนาของเราก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีไฝตรงนี้นะคะ ถ้ามีไฝตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นไฝเสน่ห์พูดจาอะไรปั๊บเนี่ยปากเราจะได้มีอำนาจเหมือนเทวดาช่วยพูดบุญจะช่วยพูด แต่มันก็มีไฝที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะ ตรงใต้ตา ถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ย ก็คือเป็นไฝทุกข์ไฝเศร้า เวลาเรามีไฝตรงนี้แต่เราไปดำรงชีวิต สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์หรือเกี่ยวข้อง ถ้ามีไฝตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกันก็คือไฝหย่าร้างนั่นเองรักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิตหรือเราอาจจะได้เสียกันแล้วก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะเราก็ออกถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่นะคะ แล้วก็ฝ่ายต่อไปก็คือถ้ามีไฝตรงร่อง ทั้งสองข้างเลย เป็นไฝกาลกิณี เขาเรียกว่าเป็นขุมชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็คือช่วยตัวเองยากดังนั้นถ้ามีไฝตรงนี้ควรเอาออก ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุ่มรุ่มดอนดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอาภัพมันจะขัดกับไฝที่ดีที่มีตามใบหน้าของเราถ้ามีไฝตรงปากนะคะถ้าสีแดงน่ะดีแต่ถ้าสีดำคือไม่ดีดังนั้นเนี่ยไฝตรงปากเนี่ยเป็นไฝเวลาพูดอะไรปั๊บปากเราจะไม่มีอำนาจปากเราจะไม่ศักดิ์สิทธิ์มันจะขัดกับไฝเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้และถ้ามีไฝตรงร่องปาก ตรงร่องอย่าคิดว่าเป็นไฝดีนะไม่ดีเนื่องจากมันติดกับร่องถ้ามันติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรปั๊บปากเราจะไม่มีอำนาจความหมายเดียวกันทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรักครอบครัวมนุษย์เราต้องการสี่เรื่องดังนั้นถ้ามีไฝตรงร่องปากถ้าเป็นสีดำควรเอาออกนะคะแล้วก็ไฝตรงนี้ถ้าไฝตรงนี้เนี่ยไฝโดนหลอกนั่นเอง ถ้ามีขนก็ยิ่งหนักถ้าไม่มีขนก็รีบเอาออกโดนหลอกหมายถึงอะไรเรียกว่าต่อหน้ารับหลังหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองนะคะถ้ามีไฝตรงใบหูอายุยืน ยืนแบบไหนบางคนบอกโอ๊ยเป็นไฝอายุยืนไม่เอาอ่ะอย่าเอาออกอย่างโน้นอย่างนี้ฟังก่อนไฝตรงอายุยืนคนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงดังนั้นถ้ามีไฝตรงใบหูเราควรจะศึกษาธรรมะปฏิบัติยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละคืออายุยืนนะคะดังนั้นก็ไม่ควรเอาออก ถ้ามีไฝตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอน และทีนี้ตรงรอบบ่าเนี่ยถ้าไฝตรงบ่าเนี่ยเป็นไฝลำบากทั้งสองข้างเลย มีไฝตรงบ่าถ้าเราไปดำรงชีวิตที่ไหนเราได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกเรียกว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นไฝตรงบ่าเนี่ยเป็นไฝลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆมันแมวแบกไว้อยู่ในบ่าเราเราก็จะช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแม้อยากจะเจอคนโน้นอยากจะเจอคนนี้มาอุปถัมภ์เมตตาเราอุปถัมภ์ไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมันเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ไฝตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรไฝตรงอกหมายถึงเป็นไฝหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองกับเพศตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนอื่นเขา แล้วก็ไฝตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นไฝอาภัพแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าไฝอาภัพตรงลำคอของเราก็คืออย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ มันจะคาคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลดังนั้นถ้ามีไฝตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียร์ยกเว้นไฝแดงแล้วก็ไฝกลางหลังถ้ามีไฝอยู่กลางหลัง ขาดผู้ใหญ่หนุนนำช่วยเหลืออุปถัมภ์เหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นช่วยคนไม่ได้คูณถ้ามีใต้จักแร้ ไฝมีใต้จักแร้ถ้าเป็นไฝแดงก็ดีแต่ถ้าเป็นไฝดำก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ำแต่เราไม่ทาโคโลน กลิ่นอับก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีไฝแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแพร่งนั่นเองนะแล้วก็ถ้ามีไฝตรงพุงดีไหมเป็นไฝวาสนา เขาเรียกว่าไม่มีอันจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบ่นอย่าว่ายินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดกับไฝวาสนาจะทำงานทันทีหรือว่าบ่อเงินบ่อทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้ามีไฝตรงที่ลับไฝตรงที่ลับโบราณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นมีไฝตรงที่ลับเนี่ยควรจะเอาออกนะคะไม่งั้นมันจะร้อนทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรักครอบครัวเราอย่ารอให้มีลูกหนึ่งลูกสองหรือเราอย่ารอให้คบกันแล้ว3 ปี 4 ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมกูอกหักแล้วกูอกหักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไฝตรงที่ลับโบราณโบราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นถ้ามีไฝตรงที่ลับเนี่ยควรเอาออกเร็ววันนะคะและมันจะได้เป็นมูลดีกับตัวเราและไฝตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นไฝรุ่มรุ่มดอนดอนนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นไฝเลี้ยงลูกยากนะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนแม่ธรณีก็ไม่เปิดที่เปิดทางให้เราแต่ถ้าส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงเนี้ยคือเป็นไฝดีถ้ามีไฝตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่ธรณีเปิดที่เปิดทางให้ถ้าเป็นไฝตรงต้นขาก็เขาเรียกว่าเป็นไฝมรดกถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่ปลายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราหรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเอง และก็ถ้ามีไฝตรงฝ่ามือนะคะถ้าไฝแดงคือดีถ้าไฝดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าเก็บเงินทองไม่อยู่เงินรั่วไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกถ้าบางคนยังไม่เชื่ออย่ารอให้เก็บหอมรอมริบไว้เป็นก้อนเป็นกำแต่พอมันออกปั๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลยซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลำบากดังนั้นเวลามีไฝตรงฝ่ามือควรจะมีไฝแดงไม่ควรมีไฝดำถ้ามีไฝแดงก็ควรจะเอาออกให้เร็ววันถ้ามีไฝตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นไฝดีตั้งแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะตรงนี้ดีหมดเลยตรงนี้ดีหมดเลยแต่ถ้าขึ้นมาทางนี้คือเป็นไฝอาภัพเป็นไฝไม่ดี ค่ะ อันนี้ก็คือสรุปเรื่อง ไฝ ถ้าคนไหนได้ฟัง YouTube นี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยวังหลัง1นะคะป้าอ้นก็จะร่วมชี้แนะทาง YouTube แค่นี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่ 0895115656 คุณป้าอ้นรับจี้ไฝ